สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ทำด้วยกัน แอบเข้ามาในห้องนี้ครับหนุ่มที่ไหนไม่รู้
โอ้ยอะ น่ารักมาก เธอมันไม่ได้มีขายที่ไทยใช่ปะ
อันนี้หนูเดี๋ยวหนูเก็บเข้ากระเป๋าหนูเนาะ
น่ารัก
อันนี้ของส่วนตัวหนู
คิวมาก บื้อโอ้ยแล้วโยนถุงให้หนูเลยใจมันร้ายเกิน โอ้
นี่พอนี่คนละครึ่ง
อันไหน ไม่เป็นไรมามันจะได้เอาไปทำเลยอะ
เหรอ ได้หมดละ
กระเป๋าพี่พีตอนโหลดพี่พีก็บอกว่ากระเป๋าพี่พีเป็นของหนูแล้วกันพี่พีได้สามห้า
ได้ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
หนูได้เท่าไหร่นะ ยี่ห้า
ยี่สิบสาม
น้อยเกินคุณแม่ เอ๊ะแม่ของเยอะจัง
ได้ ได้น้องอันนี้มา นี่ ที่ไทยน่าจะหมดแล้วแต่ว่า ได้ตัวที่ขี้เหร่ที่สุดมาเลยครับ
ใจ
ตัวอื่นเขาน่ารักมาก
มันร้ายเกิน
แล้วก็มีพาราของที่นี่เขาบอกดีมากคืออันนี้
เดี๋ยวเขาก็หาว่าโปรโมทแล้ว พี่ตีถุงผมทำไม คลิปหนูไม่เสร็จเลยเนี่ยหนูยังแกะไม่ครบเลยอะพี่พีท แกะให้ครบก่อน
อะไรนะครับ
ถุงเอาไปปะคะ
ถุงเดี๋ยวเอาถุงสีเขียว คอกมาถุงคอกไปใส่การ์ดไป
แล้วเนี่ย
เอาพับไก่กระเป๋าเลย
กระเป๋าพับไปให้ใครให้หนูเหรอ บุ๋มรับจบ เอ้ย แล้วเนี่ยพี่พีท
อ่า
อันเนี้ย
รื้อมันออกมาไง ถุงยัดเข้าไป
ถุงฝากได้ไหม แล้วเนี่ย
ฝากเขาหรอมาสิ
แล้วเนี่ย
ก็น่าจะแกะมันออกมาปะ เอาแต่ของ
แล้วไงต่อ
แค่นั้นเอง แล้วก็ของใส่ใส่ยามก่อน
ตอนเรากล่องอะ
กล่องก็ใส่กระเป๋าอะไร ของยัด พอไหมไม่พอส่ง
พอ
กระเป๋าข้างล่างอันหนึ่ง
เฮ้ยตุ๊กตาเอากลับไงอ่ะ อุ้มเหรอ
ใส่กระเป๋าเขาไหม
ฮะ
นี่เผื่อซื้อนู่นซื้อนี่ไง เดี๋ยวโหลดไปอีกใบ
ตุ๊กตาอี โหลดอีกใบเหรอ
อืม
โหลดได้เหรอ
ได้ นี่ เมื่อวานไปคีบน้อง น้องถือไทยากิครับ ได้ตัวนี้มา ใช่ใช่กำลังแพ็คของกลับบ้านครับ
วิถ้าโหลดอีกใบหนึ่งเอานี้ไปเลยอะ
มาใส่ไปเลย เดี๋ยวผมตายยัดไป เดี๋ยวว่าจะได้ซื้อขนมปังกลับ
อะ
ยังได้อีกอ่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยใส่ไง
เดี๋ยวค่อย
มีแต่ของเล่น เฮ้ยหนูฝากรองเท้าไปในกระเป๋านั้นอีกใบอันนึงโอ๊ยกระเป๋า หมดแล้วนี่ เอ้ยอันนี้ฝากกระเป๋าพี่พีท กระเป๋าพี่พีทกระเป๋าพี่พีท อ๋อพี่พีชจะเอาไอ้นี่เหรอ ถุงหนูใช่ไหม
ถุงอะไรคะ
ถุงรองเท้าอ่ะ
ใช่เอามาใส่การ์ด
หนูก็ต้องรื้อของออกอีกแล้วอะดิ
งั้นถุงตรงนี้ก็ได้ถุงอะไรก็ได้
ไหนกระเป๋าพี่พีชอะ
อยู่ตรงในห้องน้ำ
เอานี่ไปด้วยดิ ใส่ถุงไปด้วย ใส่กระเป๋าพี่พีชนะ โอ้ยลืมเครื่องสำเครื่องอาบน้ำพี่พีชลืมถุงยาค่ะ
เออใช่ใช่เดี๋ยวกินยาครับ
มีอะไรให้เอากลับบ้านบ้าง
มีไอ้สีแดงมันของจามาโลนนะ
เอากลับให้หมด
แดง แดงแดงของเขาอะ หอมดีสบู่อะ
เราไม่ใช้จุ่มก็ยังได้ใช้ เราต้องพาทุกอย่างกลับบ้านให้หมด พี่พีชเอาปะ
เอาอะไรครับ
ของไง พวกเนี้ย เอาปะ
นี่นี่นี่ทุกคน ทุกคนที่นี่ มันมีช็อกโกแลตของ มิสเตอร์ Beast มันเก็บเดี๋ยวโปรโมทอีก เพิ่งเคยเห็น เห็นแต่ในคลิปเขา เห็นแต่ในช่องเขา
พี่พีอันนี้กล่องอะไรไม่รู้เขาให้อ่ะคือกล่องอะไร
ใส่รีเทนเนอร์
เอาปะ
ทุกคนว่ามันจะอร่อยไหม
มีอะไรน่าสนใจอีก
ต้องลองกินครับ เขาบอกว่ามันมันรสชาติดีช็อกโกแลตเขาอะ
เด็กขี้งก ดูเด็กขี้งก
ฮะ
พี่ดูผมดิ
ผมนี่เราได้กิน อุ้ย <laughs> ทุกคน
ทุกคนใครเป็นเหมือนหนูไหม
ขนของในโรงแรมกลับบ้าน
มีใครเป็นเหมือนหนูไหม
เขาให้โคมไฟเราด้วยนะ
ไม่ใช่แหละ ทุกคนมีใครเป็น เรากลับบ้านเวลาเราเดินทางเราจะได้สบาย บ้านก็จะไม่มีที่อยู่ยัดของเขาไม่เก่งมาก เวลาใครมานอนบ้านจะได้เอาไปใช้ได้ไง เดี๋ยวไปวางไว้ในห้องน้ำ กระเป๋าต้องขยายแล้วล่ะ ดูพื้นที่ตั้งเยอะใส่ของได้อีกช่ำ ยิ้มมีอะไรให้ผมกลับบ้านอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ผมเอากลับหมดแล้วเหรอ นี่ไม่เอาไปหรอคะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เป็นของเขา
นี่ ครบยังทุกคน อุ้ยมีอันนี้อีกยัดเข้าไป อย่าให้เห็นว่าใช้กันนะ แต่เหมือนหนูใช้โลชั่นเขาแล้วมันน้ำหอมเยอะมันแพ้เลยอะ มันคันมากเมื่อคืนอะ อ๋อ จะเอาถุงพี่พีหนูต้องขดขุดเข้าไปเยอะมากเลยเอาถุงมาเอาปะ อย่ามัวแต่ถามหยิบออกมาเลยบุก โหหนักมาก กล้วย พี่พีค่ะ
อ๋อ
ใบนั้นหนูฝากของไว้ก่อนได้ไหมคะ
ได้
ใบดำพี่พีนะคะ
ได้อะได้เลย
พี่พีคลิปมันยังไม่จบอ่ะ
คิดอะไรไม่จบครับ
ถ่ายให้อีกนิดนึงได้ไหม
ได้
วันนี้ไม่ขายโอ้ยลูกอมเขาตลกอ่ะเอาไปให้ที่บ้านเปล่า
เอาเลยไม่เอากลับเหรอ
หนูเอาทุกอย่างกลับจน เหมือนหนูจ่ายตังค์แล้วอะตอนนี้
มาเร็ว มาเร็ว
ทุกคนดูไปพร้อมกันนะ อีกสองตัว ได้ตัวนี้ไปแล้วนี่ ตัว ขอได้น้องเป็ด
นี่อะไรไม่รู้
พี่พี พี่พีชหนูจะได้เป็ดไหม
อืม
กล้องก็ไหลไปเรื่อยๆมันลดเกิน ฮึบ แกะให้หน่อย เป็ดไหมพี่พีช
ไม่
เป็ดกี่โมง นกขอแมว
อืม
ไม่ได้เป็ดอะพี่พีช
<laughs> ทุกคนในตัวนี้ตัวนี้น่ารักมากเลยนะครับไอตัวนี้ไม่รู้คืออะไรไม่รู้
โอ้เสียใจ
โอ้ยกล้องนี้ด้วย
ไม่เป็นไรแกะนี้อันนึงมา อยากได้ลิง หรือไม่ก็หมาลิงกับหมา เห็นเลยอ่ะ
ย่อยออก
น่ารักมากเลยพี่แม่ เหตุผลที่เราต้องซื้อยกมาเพราะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง น่ารักก็ได้อะ แกมันไม่น่ารักอ่ะ มันก็น่ารักแหละ แต่มันไม่อยากได้ตอนนี้
มาเร็ว
เก็บมัน น่ารักไหมอ่ะ พี่โกหกเหรอ
น่ารักน้อยที่สุด
เฮ้ยพี่ยังไม่เห็นตัวอื่นเลยเป็นไรอ่ะ
ก็เห็นตัวน้ำตาล
เศร้าเสียใจ
นี่นี่นี่
จะบีได้ละ
เราได้ช็อกโกแลตของ มิสเตอร์ บี มาครับ ใครเคยเห็นเปล่า เพิ่งเห็นเหมือนกันเพราะว่าปกติเห็นแต่ในคลิปเขา ที่เขาเอามาคว้างๆอ่ะ ของเขาเพิ่งเห็นว่าสิงคโปร์มีขาย ลองชิมก่อน
มีเล่นอีกอันนึง
ข้างในเขาหน้าตาเป็นแบบ
นี่ อยากได้สีดำอยากได้
นี่ข้างในข้างในหน้าตาเป็นแบบนี้
เด็กโชว์ของเล่นกันใหญ่ ในนี้อัน ฮะ
อร่อยมากเลยหนูลองชิมลองชิม
ยี่ห้อลายพิมพ์อะไร
อ้าวเลย ช็อกโกแลต
อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยตัวที่อยากได้ ตัวที่อยากได้
เอาปากกันอะไร
น่ารักไหม
อุ้ยน่ารัก ที่เราบอก
อุ้ยอะไรของมึง
เป็นไงอร่อยไหม
ไม่อร่อย อะไรอ่ะ
อร่อย
อะไรอ่ะไม่อร่อยเลย
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยช็อกโกแลต
เนี่ย รสชาติอะไรอ่ะ
อร่อยอย่าไปว่าของเขา
มันอาจจะเป็นรสแบบนานาชาติเหรอ
มันไม่หวานมาก
หนูไม่ชอบรสแบบเนี้ย
ถือว่าได้กินแล้ว
นี่ไง ไม่รสชาติกลางๆไงคนหวานคนชอบหวานก็กินได้คนไม่ชอบหวานก็กินได้อะ
ใช่ ก็คือ
แต่หนูไม่ชอบ
ช็อกโกแลตเขาไม่หวานเลยไม่แทบจะไม่หวานเลยครับ
จบ ไม่มันหวานพี่พีททำไมไม่หวาน
มันหวานนิดเดียวอ่ะ
ไม่แต่มันมีรสอะไรแหลมออกมารสอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่เป็นไรนะได้กินแล้วครับ อุ้ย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 โทษ
โอ้ยพี่เหยียบเท้าบุ๋มแรงมาก
โทษโทษโทษ โทษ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  ดูปิดกระเป๋าเลยปะ หรือให้เขามาเอา